สวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดต กิ่ง ตอนนะครับ เป็นกิ่งตุ้มตอนพันธุ์ฝรั่งกิมจูนะครับ ที่ทดลองปลูกในกระถางผ้านะครับ ก็โอเคครับก็คือ แทงยอดสวยนะฮะ แทงยอดปกติเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นถุงผ้านะครับ ถุงผ้าปลูกพืช ขนาด 50 คูณ 40 นะครับ ก็ ทดลองปลูกในถุงผ้านะครับ ก็ถือว่าเราควบคุมดินได้นะครับ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรได้ง่ายนะครับรดน้ำเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่มี พื้นที่จำกัดนะครับ เราสามารถที่จะ ปลูกในถุงผ้าก็ใช้ได้นะครับ ขนาดนี้ก็โอเค สามารถจะปลูกมะนาวก็ได้นะครับ ปลูกมะนาวปลูก พริกเมลอนพวกนี้ได้หมดนะครับ ถุงผ้า ซึมซับน้ำดีนะครับ ระบายน้ำได้ดีนะครับ รากไม่เสียนะครับ รากเขาจะทนทาน ก็ผมก็ปลูกหลายอย่างนะครับ ก็ปลูกอ้อยก็ปลูกนะฮะ นี่ก็เป็นอ้อยนะ เป็นอ้อยที่ได้เป็น ตอมาก็ถูกปลูก เป็นโคน ปลูกใส่กระถางผ้านะฮะ ก็ปลูกผักพืชสวนครัวก็ได้ครับ สามารถที่จะควบคุมดินได้นะครับ ควบคุมดินควบคุมน้ำควบคุมปุ๋ย นะครับ ก็เอามาให้ชมนะครับว่า ปลูกในกระถางผ้าก็โอเค รอดนะครับ สวยงามเหมือนกันนะ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ